โอ้เป็นโรคครับรุ่นเดียวกันเลย
ครับ
พวกโคเอเก้าสาม พี่ พี่ เฝ้าระวังคืนนี้ด้วยนะ ไม่ต้องเฝ้าระวังผมหรอกพี่เฝ้าระวังคืนนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนพี่ต้องเฝ้าระวังคืนนี้
โอเคครับเยี่ยมเลยนะครับ
ก็
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่ทนายเข้าไปเอง
จะเป็นดึงไมค์ลงนิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
โอเคครับ วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้นะครับอ่าผม กับพร้อมด้วยทนายนะครับก็มายื่นฟ้อง คุณปารีณาไกรคุปต์ นะครับในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยกล่าวอ้างว่าผมจะฆ่าพระเจ้าอยู่หัวผมจะฆ่าในหลวงนะครับซึ่งเป็นโพสต์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับสองโพสต์แล้วก็มีการแชร์เป็นจำนวนมากนะครับมีคอมเมนต์ นะครับซึ่งคุณปารีณาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงดังนั้นข้อความใดก็ตามที่มาจากคุณปารีณาเนี่ยย่อมทำให้เกิดความเสียหายต่อผมข้อกล่าวหาถือเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะผมจึงฟ้องด้วยข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาพร้อมเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น
ไม่ได้ ต้องอัดเลย อัดเลย
สองล้าน สี่แสน เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ซึ่งเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็คือสามสลึงครับ
ทีนี้กระบวนการจะเป็นยังไงต่อครับหลังจากที่เรายื่นฟ้องแล้วศาลว่ายังไง
อันนี้ให้ทนายพูดเลย
ก็นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับกำหนดวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกานะครับที่ศาลจังหวัดขอนแก่นก็จะเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้อง
แล้ว
ซึ่ง วันที่สิบห้าก็เป็นวันดีครับเป็นวันเกิดของผมเองอยากจะชวนคุณปารีณามาร่วมฉลองวันเกิดที่จังหวัดขอนแก่นครับ
สิบห้า มีนา
แล้วกิจกรรมหลังหลังจากเนี้ยครับเราจะมีกิจกรรมอะไรไหมหรือว่าจะมีการชุมนุมอะไรยังไงต่อไปไหมครับ
อ่าอันนี้รอไว้เป็น เซอร์ไพรส์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกันครับ คงไม่มีการบอกใบ้อะไรล่วงหน้าสำหรับราษฎรนะครับ
ครับโอเคขอบคุณมาก
ที่จะ
ให้ให้ให้
ครับ
ไปก่อน
Nàyเห็นถึงตู้ดีไหม
ใช่ไหม
อ่า เออเดี๋ยว ถ่ายไว้หน่อยถ่ายชัดไหม ฮะ ไม่ไม่ถ่ายถ่ายตัวเลขให้หน่อยพี่จะไปเขียน โอเค ครับพี่ใหญ่พี่อีสานเรคคอร์ดนะครับ
ครับผม
ครับแล้ว <coughs> ตอนนี้คิดยังไงกับคุณปารีณาบ้างครับในช่วงนี้ที่
ก็
มีทั้งวาทะอะไรตอบโต้กันตลอดเวลา
น่ารักครับน่ารักน่ารักก็ก็เที่ยวทั่วไทยนะครับเริ่มต้นที่ขอนแก่นนะครับ
ครับนี่เป็นของขวัญที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์สำหรับคุณปารีณาและคนไทยหรือเปล่า
เป็นของขวัญที่ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เป็นของขวัญเล็กๆที่จะมอบให้กับพี่น้องราษฎร นะครับเป็นของขวัญเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ส่งตรงจากขอนแก่นถึงโพธาราม นะครับ ของขวัญก่อนสิ้นปีนะครับเป็นของขวัญก่อนสิ้นปีส่งตรงจากขอนแก่นถึงโพธารามแล้วก็มอบเป็นของขวัญเล็กๆให้กับพี่น้องราษฎรนะครับหวังว่าจะถูกใจผู้รับ นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สองล้านสี่แสนห้าหมื่น เอ้ยเจ็ดหมื่นห้าพันร้อยสิบสอง
เรามี ได้ได้ได้แคปโพสที่เขาโพส
แคปแคปแคป โชว์ได้ไหม โชว์ได้ไหม จริงๆมันเป็นจริงๆ
อันนี้มันเป็นภาพข่าวใหม่แต่ว่าตัว
ขาวดำอันสีอยู่ขาวดำโพสสีอยู่ที่ศาลนะ ก็สี
แกขยับมองไม่เห็น
เงาเงาเป็นเงา
ใช่มันเงามันติดรถย้อนเลย
เราขยับมาตรงนี้น่าจะ เดี๋ยวขยับออกมาโชว์ตรงนี้นะว่าตรงนั้นมันเงา หน้าดำ
จริงๆโพสสีอยู่ที่ศาลแล้ว แต่ที่จะถามมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดึงจากเคสผมก็ได้เดี๋ยวผม
ได้ไหม
ผมแคปผมแคปที่เดี๋ยวผมจะมาเนี่ยเดี๋ยวผมเสร็จเนี่ยผมจะโพสต์ผมจะไอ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 ที่เขาโพสต์เนี่ย
ลงหรือยัง เออ พี่พี่ไปดึงเอาในเพจ
ใช่ใช่ใช่
มีมีมีหลักฐานประมาณกี่โพสต์ครับผู้ใหญ่ครับ
สองโพสต์ครับ
สองโพสต์เนาะ
มีสองโพสต์นะครับมีสองโพสต์แล้วก็มีพวกเรื่องของแชร์และคอมเมนต์
ก็คือเป็นเป็นคุณปารีณาคนเดียวหรือว่ามีพวกด้วยครับ
ก็ตอนนี้ฟ้องคุณปารีณาคนเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จกับคุณปารีณาอ่าเสร็จคดีนี้นะครับอ่า ยังไงเดี๋ยวก็ปรึกษาทนายต่อว่า คนที่ร่วมแชร์หรือคนที่ร่วมคอมเมนต์ในทางที่เสียหายเนี่ย นะครับในความที่ไม่เป็นจริง นะครับที่ทำให้เราอาจจะเสียหายได้รับความดูอ่าดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ก็อาจจะต้องดำเนินคดีนะครับรอเวลาว่างๆครับอายุความเยอะพอสมควร ครับผม
ตอนนี้โพสต์นี้ยังอยู่
ยังมีอยู่ครับโพสต์ที่ยังมีอยู่
ยังยังอยู่ก็ยังไม่ลบ
ยังมีอยู่อ่าผมเช็คตอนนี้ยังมีอยู่ในเฟซบุ๊กของคุณปารีณา
โอเคครับ ครับ โอเค
โอเคขอบคุณจ้า